สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี สัตว์น้ำตอนนี้ผมมาเดินอยู่บริเวณหน้าห้าง เจ เจ มอ ก็จะไปที่ ตลาดลานเร่จตุจักร หลังจากเขาปิดไปร่วมสองเดือนช่วงนี้เขาก็ได้ทำการเปิดนะครับเปิด ตลาดลานเร่ ตลาดขายส่งปลาสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ การเปิดตลาดนะว่าเป็นอย่างไรในช่วง หลังจากหยุดไปสองเดือน อันนี้ก็เป็นด้านหน้าห้าง เจ เจ มอ ก็เงียบเหงา เพราะว่าตอนนี้ห้าง เจ เจ มอ ก็ปิดอยู่ ก็ผ่านมาก็ เลี้ยวไปด้านหน้านะครับด้านหน้าห้างเนี่ยละ เดินไปเรื่อยๆ เดินจะสุดนะครับ แล้วเลี้ยวขวา ตลาดก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะหาทางเข้าแต่ก่อนจะถึงทางเข้าเนี่ยก็มาดูปลาคาร์ฟหน่อย ปลาคาร์ฟร้านนี้เขาก็ตัวโตๆนะครับอันนี้ก็มีราคาตัวละสามร้อยบาท อันนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้แจ้งราคาไว้ โอ้ตัวใหญ่ ตรงนี้เขาอยู่ด้านทางเข้าเป็น ทางเข้าที่จอดรถ ก็เป็นส่วนรอบนอกของตลาดนะครับตัวตลาดเขาอยู่ตรงกลาง ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วง ไข้หวัดโควิดระบาดนะครับทางตลาดลานเร่จตุจักรเนี่ยเขาก็มีการป้องกัน เขาก็จะมีจุดทางเข้า เป็นจุดเป็นจุดนะครับเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ตรวจว่าใครไม่สวมหน้ากากเนี่ยก็ไม่ให้เข้ามานะ ด้านหน้านี่ก็เป็นปลาทองนะครับก็มีปลาทองมี พันตันโจ แล้วก็มีสิงห์นะครับ ก็ตัวไม่แพงนะประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วแล้วแต่ขนาดความใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็เกล็ดเกล็ดแก้วหกสิบบาท ร้านนี้ผมก็เคยมาซื้อนะตอนนี้ยังอยู่เลยนะผมซื้อตันโจไปตอนนั้นตัวสัก น่าจะยี่สิบบาทนะครับตอนนี้โอ้ตัว น่าจะสองสามร้อยแล้วครับตอนนี้เลี้ยงไว้ ที่ร้านนี้แหละ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ตลาดลานเร่ นะครับลานเร่จตุจักรนะหรือลานเร่ข้างเจเจมอนะครับก็สังเกตว่าพ่อค้าแม่ค้า เอ่อยังไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบบาท นะคูณห้านะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะห้าตัวนะครับก็คูณดูนะครับเท่าไหร่ อันนี้ก็ขายตัวละร้อยห้าสิบตัวใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่ อันนี้ตัวละสี่บาทร้อยตัวนะครับ ก็สี่ร้อย
อืม
ตรงนี้ก็ขายเป็นราคาขายส่งนะครับขายเป็นถุง นะ ก็มีถุงละสามร้อย สี่ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทร้อยสามสิบบาทก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ขนาดความสวยความงามขนาดปลาตัวใหญ่ตัวเล็ก ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินที่ผมบอกนะครับ มีเคอร์ฟิวพ่อค้าแม่ค้าเขาก็อาจจะมาไม่ได้ไปเต็มที่เพราะว่าตรงนี้มีพ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดอาจจะมาไม่ทัน เขาเปิดนะประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้านะครับเปิด เจ็ดแปดโมงเช้าไม่เกิน ตอนนี้ไม่เกินหนึ่งทุ่มนะครับแต่ส่วนใหญ่หกโมงนี่ก็เริ่มเก็บแล้ว สำหรับท่านที่มานะวันพุธนะ นะครับไม่มีค้างแล้วนะตอนนี้ก็คือเขามาขายวันพุธ ประมาณ เจ็ดถึงแปดโมงเช้า แล้วก็เลิกประมาณไม่เกินหนึ่งทุ่ม แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยประมาณ เริ่มจะหกโมงก็เริ่มเก็บไปแล้ว นะครับเพื่อนๆก็ ช่วงนี้เป็นตรงนี้ก่อนนะ เป็นตามนี้ก่อนช่วงนี้ ก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะเดี๋ยวไปไป สองทุ่มหรือไปทุ่มหนึ่งก็ไม่มีแล้วเขาก็ไปกันหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นปลาทองนะครับ มีปลาทองมีนะมี มีออรันดามีสิงห์ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับโดยมากก็จะเป็นปลาแบบซื้อง่ายขายคล่องครับ กุ้งก็ยังมีอยู่นะ ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยก็เห็นมีราคายี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท อันตัวนี้ก็เป็นกุ้งสีนะเรียกว่ากุ้ง สายพีนะก็มี bright orange แล้วก็มี snow white อันนี้ก็เป็น ปลากัดนะครับปลากัด ปลากัดตรงนี้ก็มีที่เขาขายตรงนี้ก็เป็น ปลากัดหม้อ นะปลากัดหม้อปลากัดจีน แล้วก็มีนะครับ half moon ก็ ราคาอยู่ที่ที่จะดูนะฮะก็ประมาณสิบบาทห้าบาทก็มีนะ ส่วนใหญ่ก็มีสิบบาทยี่สิบบาท ก็แล้วแต่นะครับเกรดแล้วก็สายพันธุ์ด้วย ตรงนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าหรือบุคคลทั่วไปเขาก็มา ซื้อกันตรงนี้ พ่อค้าแม่ค้าปลานี่เขาก็ ลำบากนะส่งต่างประเทศก็ไม่ได้ส่งรถทัวร์ก็ไม่ได้ อันนี้ก็มาเปิดตรงนี้ก็เขาบอกว่าได้นิดๆหน่อยก็ยังดี นะครับตลาดลานเร่เปิดเนี่ยก็ยังขายได้บ้าง double tail ผู้ตัวละสิบบาทเนี่ย double tail นะครับราคานี่ ถูกมากๆเลย ต้องการปลาถูกนะครับปลาราคาไม่แพงราคาขายส่งเนี่ย บางทีก็ขายเป็นตัวนะบางทีก็ขายเป็นถุงมีหลายๆตัว ในราคาที่เรียกว่าราคาส่งนำไปขายได้เลยนะครับที่ตลาดลานเร่ ข้าง เจ เจ มอ
อันนี้สี่สิบตัวสองร้อยนี่ไม่ตกตัวไม่กี่บาท
สังเกตนะพ่อค้าแม่ค้านะครับจะมีหน้ากากนะ
ถูกป่ะ
หน้ากากอนามัย นะครับมองดูนะก็
สี่บาท
ใส่กันทุกคนก็นี่ก็เป็นมาตรการนะครับ
เออ
ด้านหน้านี่ก่อนเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้อง อ่า มีการวัด อุณหภูมิแล้วก็จะติดสติกเกอร์ เขาจะติดสติกเกอร์ให้ ว่าได้รับการ ตรวจแล้วว่าคุณคือคนที่ปลอดภัย <laughs> ผมบอกเลยนะ คนซื้อเนี่ยคนขายอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับจริงๆคนซื้อเนี่ย จำนวนไม่ได้น้อยนะ บางครั้งผมอาจจะผ่านไปไม่เจอจริงๆเขามีเยอะนะครับคนซื้อเนี่ยเข้าออกเข้าออกตลอดเวลา คนซื้อนี่มีจำนวนเยอะตรงเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าบอกก็ขายดีแต่เขามีปัญหาตรงเรื่องเวลาที่เขา ทำให้ ผู้ขายเนี่ยที่อาจจะเห็นว่าบางจุดเนี่ย เขาว่างไปก็เนื่องจากว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด เขาอยู่เมืองกาญจนบุรีนะครับแถวราชบุรี นะ นครปฐม แล้วบางทีเขาไม่สะดวกในการเดินทาง กว่าจะเก็บนะครับกว่าจะกลับบ้าน แล้วก็ ไม่สะดวกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความคุ้มทุนด้วย เขาเดินทางมามีค่ารถนะครับปกติเขาจะขายสองวันนะเขาจะมานะครับขายวันพุธเขาจะกลับนู่นเนี่ย สายๆนะครับ ประมาณร่วม สี่ห้า โมงของวันพฤหัส เขาก็ขายกลางคืนได้ด้วยนะ มีคนมาซื้อด้วย ตอนนี้เวลาน้อยลง แล้วเปิด เจ็ดแปดโมงเช้าเนี่ยผมว่าเขาจะมา
เราตั้งไปสองนาที
นะครับกว่าจะมาเนี่ย
มันเลยหนึ่งนาที
ปกติเขาขายสี่โมงเช้า ตอนนี้เปลี่ยนเวลามาเป็น เจ็ดแปดโมง เขาก็เหนื่อยมากนะครับ ก็เหนื่อยมากไปอีกนะ ก็ทำให้พ่อค้าที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็ไม่มากันเยอะนะครับ วันนี้ก็ผ่านมาก็โซนปลากัดทั้งนั้นแหละนะ อันนี้ก็เป็นถุงนะครับ ก็ขายเป็นถุง ถุงนี่คือมีถุงเล็กด้วยนะ แล้วก็ไปใส่ถุงใหญ่ อันนี้ก็ขายเป็นตัวครับ เป็นตัวก็ชอบใจมาดูได้นะ มีหลายอย่างนะ มันจะเป็นปลากัดหางสั้นหางยาวพวกแฟนซีต่างๆเนี่ย ก็เพาะพันธุ์กันสีมากมาย ตัวหนึ่งก็มีหลายสี สีสวยๆปลากัดนี่ไม่จบนะฮะ คือไปได้เรื่อยๆ ไม่มีคำว่าหมดความนิยม เดี๋ยวก็เกิดสีใหม่ๆแปลกๆมาเรื่อยก็ดูราคานะครับ ตรงนี้เขาขายนะ ก็แล้วแต่สีความสวยงาม ก็ผมดูมีตั้งแต่ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ ห้าสิบ บาท สองร้อย ก็เยอะ ห้าสิบ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สองร้อย ประมาณเนี้ย ประมาณนี้จะเยอะ แล้วก็ขาย ขายได้เรื่อยๆ ซึ่งมันไม่แพงมากตลาดลานเร่เนี่ยปลาราคาสูงมากๆก็ขายยากนะครับ มันมันเรียกว่าเขาไม่ได้ขายประจำไง เขายกมานะครับ เขาก็พยายามที่จะทำให้ราคามันต่ำมากๆเลยนะ เท่าที่จะทำได้เพื่อให้ให้ปลามันขายได้ไว คือเอากลับบ้านน้อยที่สุดอะ หรือไม่อยากเอากลับเลยครับมาเหมายิ่งดีนะครับ ก็ไม่ต้องขนกลับไป นี่ก็มาดูโซนปลากัดกันก่อนนะช่วงนี้
ที่ปลาปลาคาร์ฟ
นี่ก็เป็นปลาคาร์ฟนะครับ คาร์ฟจักรพรรดิ
ปลาเข็มก็มีนะ เข็ม
ปลายอดนิยมมาเยอะนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นปลาเข็มนะ ก็เป็นปลาเข็มเผือก
มีสองถุงมีหกเข็ม
ราคานะครับปลาทองก็นะตัวเล็กๆก็นะครับมี ยี่สิบบาทนะ สิบบาทยี่สิบบาทประมาณเนี้ยห้าบาทก็แล้วแต่ขนาดนะครับ ตัวใหญ่ๆที่ขายเยอะๆก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณสักสามร้อยเนี่ยเยอะ ตัวใหญ่เลยนะใหญ่ตัวโตหน่อยก็สามร้อย ผมก็ให้ดูเรื่อยๆนะครับมันก็ ถ้าปลาพื้นๆพวกปลาสอดนะปลาสอดปลา มาลายอะไรพวกนี้ก็ถุงหนึ่ง ร้อยตัวก็อยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาทร้อยสามสิบบาท ดูนะครับปลาขายส่งราคาไม่แพงนะอย่างเงี้ยบางทีก็ นะครับถุงไม่แพงนะ ที่ก็ร้อยห้าสิบบาท ร้อยแปดสิบบาท ตัวเล็กก็ถูกหน่อย บางทีเขาก็ไม่บอกราคานะครับแต่บอกจำนวนไว้นะว่าถุงหนึ่งมีกี่ตัววันนี้ก็ใส่ไว้เลขยี่สิบอย่างเงี้ยมีทั้งหมดยี่สิบตัว นะครับอันนี้ที่เห็นข้างหน้าก็เป็นปลาคาร์ฟจักรพรรดิ นี่ก็มีนะครับมีนะมีเรื่อยๆนะตรงนี้ ก็เป็นปลาหางนกยูง ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณเนี่ยครับร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ อ่าสวยๆบางทีก็สองร้อยบาทต่อถุง มาดูนะฮะใช้ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้ นะครับอันนี้ก็พวกกลุ่มปลาสอด แล้วก็มีปลาสอดกุหลาบ ปลาสอดซานต้าอันนี้ก็เป็น ปลาเทวดา ปลาเทวดานี่เป็นปลาตู้นะนิยมใส่ตู้แล้วก็โหเลี้ยงกันมายาวนานตั้งแต่ยุคเรียกว่าดึกดำบรรพ์ของการเลี้ยงปลาประเทศไทยเลย นะผม ตัวเล็กๆผมก็เห็นมาแล้วไอ้ปลาเทวดาเนี่ย ปลาเทวดาปลาออสการ์เนี่ย แต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่สวยแบบนี้หรอก อันนี้มัน สวยขึ้นเยอะ ก็มีนะครับปลาคาร์ฟดำก็มี นะ คาร์ฟทั่วไปคาร์ฟจักรพรรดิคาร์ฟดำ กลุ่มนะปลาทองออรันดา ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะชมเรื่อยๆนะครับเผื่อถูกใจเห็นไหมฮะเลขแปดเลขหกนี่ก็คือจำนวนนะอันนี้ไม่ได้บอกราคาไว้ นะครับถ้ารู้ก็ต้องสอบถามเอานะแต่ผมดูก็ตัว ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยห้าตัวสี่ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับ เจออีกแล้วนะ กุ้งอันนี้ก็เป็นกุ้ง สายพีนะกุ้งเครฟิชเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นพันธุ์ Bright Orange นี่นี่นี่ มาเจอกุ้งอันนี้ Bright Orange Snow White หลังๆนี่ผสมกันยุ่งไปหมดนะฮะสี เพี้ยนเพี้ยนไปหมด ก็มันก็อยู่เรื่อยๆนะมันก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ผสมมา อันนี้ก็เลี้ยงพันธุ์พวก นะเป็นกุ้งพันธุ์ผสมพวก อันนี้ก็กล้ามหักไปอันหนึ่งนะ จริงก็มาจากไอ้กุ้งเดสเตอร์นะครับเดสเตอร์มาเป็น ไอ้พันธุ์ลาวา อันนี้กุ้งโกดก็มีนะนี่เนี่ยสายพันธุ์โกด ข้างๆนี่ก็เป็นลูกมันนะ ตัวละห้าสิบบาท ตัวนี้ก็ก็ต่อรองราคา
ไม่มีตัวเล็กด้วย
แล้วก็คุย
ตัวเล็ก ไอ้ไอ้
ตัวละหกสิบนะสองตัวร้อยว่ากันไปอันนี้ห้าสิบบาทนะครับเนี่ยเดเดเดเนี่ยเมื่อก่อนแพงมากเลยอันนี้มัน
ลาวาแล้วเนี่ยเนี่ย
ราคามันก็ลงไปเรื่อย ตอนนี้ที่ถามก็เหลือตัวละห้าสิบบาท ตัวนี้ปลากรายนะครับเป็นลูกปลา
น้องเจอตัวนี้ไม่ถึง
ก็เยอะนะฮะบางชนิดผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันนะอาจจะไม่รู้จักนะครับเจอเนี่ยอันนี้ก็เป็นสอดซันต้า ปลาที่นี่ก็มีจำนวนมากเหมือนกันนะ นะครับอันนี้ก็นางปลาทอง นะครับพวกสิง มีหลายอย่างนะครับมีปลาทองสิงสิงลูกผสมเขาก็ขายอยู่ในนี้แหละมาดูได้นะครับ ว่าปลาทองก็เยอะนะปลาทองปลาสอดปลาบอลลูน อาหารนกยูง ปลาเลี้ยงง่ายๆแล้วเป็นปลายอดนิยมเนี่ยเขาก็จะมีเยอะ อันนี้ก็ใส่ถุงไว้เลยนะครับเวลาเราซื้อก็ สอบถามราคาแล้วก็ ไปได้เลยนะ เขาก็ใส่ถุงให้หิ้วไปเลย ครับดูสวยน่ารัก ไปเรื่อยๆนะขายเรื่อยๆ ปลาทองก็มีหลายสี มาดูได้นะครับสามสีห้าสี
ซ้าย
อันนี้ก็จะออกนะตาตาเริ่มเนี่ยตัวนี้ จะออกจะออก
นี่ขึ้นเฉยๆเลย คนมองเอง ปลานี้ก็ตาย
ครับอันนี้จะเยอะนะ ปลาเทวดา ก็จะเห็นเรื่อยๆ
อันนี้เพิ่งรู้ว่าเป็นที่สุดของปลานะ
นะครับในตลาดลานเร่จตุจักรเนี่ย
คือหน้าตาเปลี่ยน หนึ่งกระบองนี่ชื่ออะไร
อันเนี้ยเหรอ มาตราทอง
อ๋อ
ครับอันนี้ก็มีนะ เป็นเสือสุมาตราทอง
ก็ดีนางฟ้า
นี่ก็กลุ่ม ปลากระดีนะครับปลากระดี
ก็ดีนางฟ้า
กระดีนางฟ้านะครับเขียนไว้นะ ก็มีห้าสิบตัว ก็ชื่นชอบก็มาหาดูได้นะ ปลากระดีนางฟ้า ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับตลาดลานเร่จตุจักรนะทุกวันพุธ ประมาณ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
เมื่อเคอร์ฟิวหมดไป ตอนนี้ยังมีอยู่ในช่วงเคอร์ฟิวนะครับ เมื่อยกเลิกเคอร์ฟิวก็
นี่ก็
คงจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับเวลาเดิม
สี่ร้อยห้าสิบ
ก็ เริ่มสี่โมงเช้านะ ตอนนี้ก็ยัง เป็นเคอร์ฟิวก็ อยู่ในช่วงเจ็ดโมงเช้าไปถึงหนึ่งทุ่ม สำหรับท่านที่จะไปนะครับ ก็ไปเวลานี้นะสำหรับวันพุธนะ
อันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้หอยักษ์นะครับ ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยจัดไปเลย หอยักษ์เดี๋ยวไปดูได้เลี้ยงโตแค่ไหน ครับอันนี้ให้สามตัวจัดไปสี่ร้อยห้าสิบ
ตรงนี้สี่ร้อย
ตัวละสี่ร้อยห้าสิบก็มีสามตัวสี่ร้อยห้าสิบก็มี
พอสามสี พอสามสี
ก็มีราคาไหมฮะนี่มีราคาก็ดูง่ายนะ สามตัวสามร้อยห้าสิบ สามตัวสี่ร้อยห้าสิบก็อยู่ที่ขนาดด้วยนะครับอยู่ที่ขนาด แล้วก็ความสวยงามเป็นหลัก
ตัวละสองบาทห้าสิบ
เดี๋ยวบอก จำนวนราคาไปเรื่อยๆนะครับบางทีผมมองมองไม่ทัน ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวมองทันก็ จะบอกว่ามันตัวเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตันโจนะ นะครับอันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบ มีทั้งหมดสี่ตัว ปกติเนี่ยที่ขายทั่วไปที่ผมเห็นก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเนาะต่อตัวนะครับขนาดขนาดเนี้ย นะครับขนาดนี้ก็จะอยู่ประมาณนั่นแหละตัวหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึงสองร้อยบาท แต่ว่าตัวนี้เขาขายทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาทก็ตกตัวแล้วประมาณ ร้อยกว่าบาทเอง ร้อยกว่าบาท ก็ถูกลงมาเยอะนะครับซื้อเยอะๆแบบนี้สี่ตัวก็ลดลงมาเยอะ ราคาทั่วไปนะที่ผมเห็น นะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ต่อหนึ่งตัว ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มเรียกว่า
ตัวนี้จะเป็น red ตัวนี้เป็น golden ตัวนี้เป็น blue
ปลาเอลเลอร์นะครับหรือเรามักจะเรียกว่า
นี่เพิ่งเปิดก็เงียบๆหน่อยพี่นะ
หางนกยูงป่า
blue จะอ่ะร้อนอะไรนะฮะ
ตลาดเพิ่งเปิดเงียบ
เรียกว่า สีแดงสี
ก็ไม่เชิงเงียบเท่าไหร่ฮะแต่ว่าต่างจังหวัดไม่ลงครับ
ฟ้า
ต่างจังหวัดคือทางไกลอะทางไกลเขาลงมาเขามาแล้วเขากลับไม่ทันไง
ๆอ๋อใช่มันสี่ทุ่ม
เออเขามาตอนมามาได้มาตีสี่อะมาถึงนี่ก็ประมาณสัก
บางคนก็กลับเลยเหรอบางคนกลับเลยใช่ไหม
สี่โมงห้าโมงอ่ามาถึงมันคือเวลามันรัดอะ
บางคนก็อาจจะกลับสามสี่ทุ่มใช่ป่ะมา
ใช่ครับโดยปกติเขาไม่อยากวิ่งร้อนๆน่ะ มันกลับไม่ทันไงเข้าใจไหมทำ
ผมพี่อยู่ค้างเลยป่ะ
ติดตูด ผมไม่ค้างครับนี่เขาก็ไล่
ถึงพรุ่งนี้ป่ะ
นะครับเขียนไว้นะ
ที่ว่ากลับที่ว่ากลับ
ครับผม
มีบลูมีอะไรเนี่ยนะโกลเด้น
นี่เลิก
ตอนนี้คือแถวนี้ไม่ค้างแล้วไม่มีค้างแล้วอ๋อต่างจังหวัดก็เลยไม่มา
ครับผม มาตั้ง อ่า จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโคเอ่อไอ้เนี่ย
ตอนนี้คือพี่ขายได้กี่ทุ่มกี่โมงตอนนั้นตอนเช้าอ่ะ
เช้าเช้านี่เริ่มเช้าเลยครับ
แปดโมง
ก่อนหน้านั้นนี่ฮะเจ็ดโมงก็เริ่มมีรถเข้ามาขาวางเลยเข้ามา
หกเจ็ดโมงนี่ได้แล้ว
ได้เลย
อ๋อเจ็ดโมงมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เลิกทุ่มหนึ่ง
ได้ อ่าครับ
แต่ปกติพี่มาสายหน่อยใช่ป่ะสิบโมงเนี่ย
มาสิบโมง อาจจะให้สิบโมงแล้วก็ค้างคืนหนึ่งแล้วก็ไปอยู่เพราะว่ารถทัวร์มันข้างห้างรถทัวร์วิ่ง
อันนี้อยู่นิ่งๆ
รายได้ก็หายไป
แต่ปลา
มันมันไม่รู้จะส่งไปยังไงอะฮะ
ปลาน้ำผึ้งนะครับ
ส่งไปให้เขายังไงรถทัวร์ไม่วิ่งอะ
น้ำผึ้งเผือก
มันไม่มีรถทัวร์ปกติเนี่ยผมจะแพ็คกล่อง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 ใหญ่
ตอนนี้พี่ก็ขาดตรงนี้ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือจัดไปเลย
ถ้าไม่มีใครกวนนะก็อยู่นิ่งๆ
เราจะเข้ามาเอง
รายได้หายเยอะ รายได้หายเยอะ ส่งไม่ได้ก็ไม่ปลาปลานี่ส่งไม่ได้แย่เลยนะ
ครับผมบินไม่ได้ด้วยครับไม่ใช่ส่งในจังหวัดไม่ได้บินก็ก็บินก็บินไม่ได้ส่งออกก็ไม่ได้เพราะปกติปลาพวกนี้ผมก็ส่งนอกอยู่แล้ว ก็บินก็ไม่ให้บินเขาก็ไม่ให้ลงประเทศเขา
นี่ก็กลุ่มปลาหมอมาลาวี
มาขายเขาก็ไม่ไม่ไม่ที่แถวนี้เนี่ยก็คือคนในละแวก ภาคกลางนี่แค่นี้เองมาเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยกลับก่อนก่อนทุ่มได้ มากเลย แล้วคนก็ยัง
หมอมาลาวีช่วงหลังก็ไม่แพงนี่ก็เลี้ยงรวมกันนะอันนี้ก็เป็นถุงรวมๆนะมีปลาหมอมาลาวีที่ผมเห็นนะ
เพราะว่าเขาเขา
มีปลามาลายด้วยนะฮะ
คนตกงานเยอะไหม ดูมันสิ
ก็ผสมผสมกันไป
นะลองลาก
อันนี้ก็เป็นไอปลาบอลลูนนะครับหางบ่วง
หลงได้
พันบอลลูนธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นหางบ่วงนี่จะแพงขึ้นนะครับมันจะราคามันจะสูงขึ้น
ปลาอะไรนี่
หางมันจะเป็นคล้ายๆเป็นวงกลมๆ
มาดูอย่างนี้ก็สวยแล้วเนาะ
มันรุนบ่วง
เราเราดูตัวเลยมีสีแปลกเลย
อะไรสี
เอาไม่รู้ตัวเท่าไหร่ต้องมีสี่ห้าบาท มีสี่ห้าบาทนะ รวมรวม ตัวในลายนี่ปลาไอ้นี่
นะครับอันนี้ก็นะปลาหมอนะครับ
เรียมาสันมาเลย
ไอ้มาลาวีมาลาวี อันนี้ก็สวย
สีเขาเยอะนะครับเพราะเขาเพาะพันธุ์ไปเรื่อยนะสำหรับปลาหมอมาลาวีเนี่ยสีเยอะมากเลยหลังๆเนี่ยมีแปลกๆ
ที่มันแอบตัว มันไม่เครียด
เออไม่เชื่อไง
โอ้ยเราเห็นปลาอะไรแปลก ปลาไม่ได้ ปลาลาย
อะไรนะ
ใช่
สีการ์ตูน กดออก
เราถ่ายกลางคืนมั่ง
นี่ก็พวกเดียวกันเลยนะ
ครับไอ้ตัวนี้ก็
ใช่อันนี้เป็นตัวเล็ก
แบล็กโกดนะครับแบล็กโกด ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สองสีป่ะ ทำไมของไม่หนอกอ่ะ
แบล็กโกด
ปลาอะไรนะ
ร้านนี้เขาขายปลา
เท็กซัส
อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับปลาแม่น้ำปลาอะไรเงี้ยปลาเสือ
ตัวเมีย
ขายอยู่นะครับ
ตัวเมีย
ประมาณ เท็กซัสเมีย
ก็นำมาฝากกันนะตรงนี้เป็นตลาดลานเร่เจเจมอนะครับอยู่ด้านข้างเจเจมอ ถนนกำแพงเพชรสอง
เก็บแล้ว
ก็สามารถไป
ได้ทุ่มหนึ่ง
ซื้อปลาหรือไปเดินเล่นนะครับไปชมไปดูก่อนนะ
หน่อยนะตังนะ
ไปดูว่าจะเลี้ยงปลาอะไรดีนะครับก็
ไปหกโมงอ่ะ
ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะ เขาเปิดนะครับอันนี้เป็นที่ผมไปนี่เป็นอาทิตย์ที่สองแล้ว ที่ตลาดลานเร่เจเจมอก็นำมาฝากเพื่อนๆ คงจะมีความสุขในการรับชมนะครับแล้วก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน
ลองต่ำนะลองได้ลองต่ำนิดนึงนะ
สวัสดีครับ